สวัสดีครับเพื่อนๆกับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ การใช้อะแดปเตอร์ของปรินเตอร์ Canon IP ต่างๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็แกะออกมานะครับพร้อมสาย จะมีอยู่ 3 เส้นด้วยกันนะครับ อันนี้ไฟ 24 โวลต์นะครับมีอยู่ 3 เส้น ให้เราเอาด้านที่เป็นโลโก้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 3 เส้นนะครับ ทางซ้ายสุดนะครับ เส้นเดียวนะครับ จะเป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบนะฮะ ส่วน 2 เส้นนี้นะครับ เราก็นำมา เชื่อมกันนะครับ พันสายเดียวกันเลย จะเป็นขั้วบวกนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาลองเทสดูนะครับ ครับเราก็จะทำการวัดขั้วเลยนะครับ ขั้วบวกนะครับ 2 เส้นนี้นะครับ ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบครับ ดูนะครับว่าไฟออกเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ไฟยังไม่ออกนะครับ เพราะว่ายังไม่เสียบปลั๊ก โอเคครับ ตอนนี้นะครับไฟอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ 24.45 โวลต์นะครับ ตัวนี้ เราไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะครับ ก็ผ่านตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็รับไฟอยู่ที่ 36 โวลต์นะครับ ก็เอาไฟ input นะครับ มีคำว่า in อยู่นะฮะ แล้วก็ in เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปรับโวลต์ อันนี้ output นะครับ ตัวนี้นะครับ จะออกอยู่ที่เราปรับกี่โวลต์ออกตัวนี้ก็ออกตามนั้นนะครับ ปรับ 12 ออก 12 นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบปุ๊บออก 12 แล้วไปปรับตัวนี้มาเสียบตรงนี้ชาร์จแบตไม่ได้นะครับ มันจะพังได้ นะครับ เห็นลูกค้าคนนึงนะครับ มีเคสเดียวเท่านั้นครับ ที่แกไปเสียบชาร์จนะครับ โดยที่แกยังไม่ได้ปรับอะไรมันก็พังครับ ที่เจอมาที่ขายมามีคนเดียว <laughs> ที่พังนะครับ นี่ครับ วิธีการใช้งาน 24 โวลต์นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ ไฟเข้า 24 ไฟออก 13.3 โวลต์นะครับ ผมปรับเป็น 14.6 โวลต์นะครับ ตอนนี้จะมีไฟบอกว่าชาร์จอยู่ไฟเต็มนะครับ ไฟเอา13 ผมปรับอยู่ที่ 14 ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะชาร์จแบตเตอรี่ฟอสเฟตนะครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ